ประตูห้องพิธีกรรมปิดลงเอง ทั้งที่ผมยังไม่ทันแตะต้อง ลมเย็นวูบออกมาจากช่องแง้ม เหมือนมีบางอย่างเล็ดลอดออกมา ผมยืนนิ่ง ขาแข็ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เจ้าของร้านเดินมาพอดี เธอเหลือบเห็นประตูนั้นแล้วรีบยิ้ม
อ๋อ ห้องเก็บของค่ะ ไม่ต้องสนใจนะ
แต่แววตาเธอบอกชัดว่าโกหก เหมือนรู้ว่าผมเห็นอะไร และไม่อยากให้ผมยุ่งกับมันเลย ผมพยักหน้ารับส่งๆแล้วเดินกลับโต๊ะ ทุกก้าวรู้สึกเหมือนถูกมองจากทุกมุมร้าน พอจะหยิบตะเกียบขึ้นมา เสียงพ่อกระซิบดังชัดเจนข้างหู อย่าแตะต้องมันเด็ดขาด มือผมหยุดทันที แล้วผมก็เห็นสิ่งผิดปกติในชามก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปที่ควรเย็น กลับเดือดปุดๆ ฟองเลือดสีแดงเข้มผุดขึ้นมา กลิ่นคาวจัดจนผมแทบอาเจียน ในน้ำเดือดนั้น มีเงาเหมือนหน้าใครสักคนกำลังดิ้น เหมือนพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือจากก้นชาม ผมสะดุ้งจนเก้าอี้ล้ม ทุกคนในร้านมองมาที่ผม ผมรีบลุกเก็บเก้าอี้อย่างงงๆ เจ้าของร้านรีบเดินเข้ามา ยิ้ม แต่แววตาจ้องลึก เหมือนกำลังจับสังเกตอะไรในใจผม
พ่อหนุ่มไม่สบายหรอคะ ก๋วยเตี๋ยวไม่ถูกปากหรอ
ผมพยายามตอบ
I'm sorry.
ขอโทษครับ ผมแค่
I'm sorry.
แต่ยังไม่ทันพูดจบ เสียงท่องมนต์จากห้องพิธีดังขึ้นแบบผิดปกติ ดังจนเหมือนจงใจให้ผมได้ยิน เธอหันไปมองหน้าซีดวูบ ก่อนฝืนยิ้มกลับมา
อ๋อ อย่าสนใจเลยค่ะ คนแก่ชอบสวดมนต์คุ้มครองร้านนะคะ
แต่คำว่าคุ้มครองร้าน ฟังเหมือนมีความหมายอื่นซ่อนอยู่ ผมรู้ทันทีว่าต้องออกจากร้านนี้เดี๋ยวนี้ ผมหยิบเงินวางบนโต๊ะ แล้วรีบเดินออก แต่ทันทีที่ก้าวพ้นประตูร้าน เสียงชายชราในห้องพิธีก็ตะโกนลั่น ของของข้า เอ็งถืออยู่ในกระเป๋าใช่ไหม ไอ้ตู้ ผมหยุดเหมือนโดนดึงหัวใจ เขารู้ว่าอะไรอยู่กับผม เจ้าของร้านรีบหันมา สีหน้าตื่นตระหนก เธอกระซิบเร่ง ไป ไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่จะสายเกินไป
โปรดติดตามตอนต่อไปกันนะครับ ขอบพระคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้ช่องเล็กๆ ได้เติบโตต่อไปนะครับ